สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับนี่คือการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลนะครับผ่านเกม FIFA 17 นะครับวันนี้เรามาจัดทำคู่ของค่ำคืนวันอังคารที่ 31 มกราคมนะครับแข่งขันกันเวลาตี 3ครับคู่นี้ครับ หงแดงลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านรับการเยือนของ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ก็แต่ว่าเกมนี้เป็นบิ๊กแมตช์สำคัญประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 31 มกราคมนะครับถ่ายทอดสดคู่นี้ทางช่อง B Sport 1 ครับเพื่อนๆก็ลองไปรับชมกันได้นะครับเวลาตี 3อันนี้เราจะทำให้ได้รับชมกันก่อนครับ ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรไว้ไปดูกันผ่านเกม FIFA 17 ของทางช่องเก่ง PC Gamer กันก่อนครับนี่คือระบบ AI โดยกันเองครับผมเป็นแค่เพียงผู้พากย์เท่านั้นนะครับผมรับชมพร้อมกันเลยครับคู่นี้ครับลิเวอร์พูลพบกับเชลซีครับ ก็มีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นครับผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนๆของเชลซีครับผม เอาครับผมลำดับทุกท่านมาที่สนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือน สิงโตทุกคนคามเชลซีครับ
Please welcome our visitors, Chelsea
แต่ว่านี่เป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันอังคารที่
and Liverpool.
31 มกราคมนะครับ ซึ่งบอกว่า
Liverpool line up today. Number 6,
ลิเวอร์พูลเนี่ยของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพวกเขา
Dejan Lovren. Number 32,
ผลงานไม่ดีนะครับ
Joel Matip.
เล่นในบ้านนี่
Number 7,
รวมทั้งเกม FA คัพล่าสุดเป็นการแพ้ 3 นัดติดครับผลงานที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลครับ
James Milner. Number 14,
แต่ว่าเชลซีเนี่ยพวกเขา
Jordan Henderson. Number 5,
รวม FA คัพมาแล้วเนี่ยหัวชัยนี่4นัด
Georginio Wijnaldum.
ติดเลยนะครับล่าสุดเลยนะครับสำหรับของเชลซี
Number 23, Emre Can.
ฝั่งผู้เล่นที่น่าจับตามองของเกมนี้ครับ
Number 19, Javier Hernandez.
ลิเวอร์พูลเป็นฟิลิปเป้ กูตินโญ่ครับฝั่งของเชลซีเป็นเอเดนอาซาครับ
Number 11, Roberto Firmino.
กล้องก็จับมาของ
And number 10,
ผู้เล่นตัวหลักทั้งสองทีมที่จะมีส่วนสำคัญในการ
Coutinho.
ทำให้รูปเกมในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศสดๆกันที่แอนฟิลด์ครับ นี่เป็นการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลผ่านเกม FIFA 17 นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆจนถึงวันนี้ครับ 100,000 Subscriber เลยนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เกมนี้ลิเวอร์พูลจะได้ทางด้านซาดิโอมาเน่มาช่วย เป็น เกมรุกด้วยนะครับในวันนี้ครับนี่ครับกล้องจับมาที่เยอร์เกนคล็อปแล้วก็ ฝั่งโค้ชของเชลซีครับอันเดรโอคอนเต้มาดูรายชื่อ 11 คนแรกของลิเวอร์พูลครับ ผู้รักษาประตูเป็นซิมงมิญูเล่ครับกองหลังมีอเล็กซานเดอร์อาร์โนเดลอฟเล่นเจลมาติฟ เจมส์มิลเนอร์แดนกลางมีบอยนาดุมครับเพเดอร์สันเอเวอเรชัน สามประสานด้านหน้าเป็นฟิลิเป้กูตินโญ่โรเบโตฟิมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่ครับ ฝั่งของเชลซีครับวันนี้มาในระบบ 3-4-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นตีโบกูตัวครับกองหลังมีเซซ่าอาซิติกัวเอตา ดาวิดลุยแกลดี้เคฮิลครับแดนกลางมีมาโกสอลองโซเอ็นโกโลกองเต้เดวิยามาติชวิกเตอร์โมเสสครับสามประสานแดนหน้าวันนี้เป็นเอเดนอาซาเปโดโรดริเกสแล้วก็ดิโก้คอสตาครับเกมบิ๊กแมตช์สำคัญประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 31 มกราคมศึกพรีเมียร์อังกฤษครับกำลังจะเริ่มต้นกันแล้วครับเชลซีจะได้เขี่ยเริ่มก่อนบุกจากขวาไปซ้ายหน้าจอของเพื่อนๆนะครับมาในชุดสีน้ำเงิน ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ในชุดยาวของบุคครับสีแดงอากับเริ่มเกมมาบอลอยู่ที่เปโดโรดริเกสให้มาที่ เดวิดมาติช วิกเตอร์โมเสสขึ้นกันมาครับเชลซี ต้องดูว่าวันนี้พวกเขาจะล้างตาลิเวอร์พูลได้คืนไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ ลิเวอร์พูลไปเฉือนชนะเชลซีในบ้านมาได้ครับเอเดนอาซาจะกระชากไปความเร็วผ่านมาได้ครับจังหวะนี้เอามาอยู่อาโนแล้วอาซาล็อกมาเข้าขวาพลิกเข้าซ้ายแล้วหยอดมา แม่ดิโก้คอซ่าบีบเข้ามาช่วยครับ คือเกมนี้นี่ลิเวอร์พูลจะ พลาดท่าไม่ได้อีกแล้วนะครับพวกเขาตกรอบบอลถ้วย2รายการในเวลาไม่ถึงสัปดาห์นะครับ เกมนี้พวกเขาต้องกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดกับ ลูกทีมของเยอร์เกนคล็อปครับบอลอยู่ที่เอเวอร์ชัน ไวนาดุม อย่างนี้เป็น AI เขาเล่นกันเองเนี่ยผมก็จะพากให้เป็นกลางที่สุดนะครับไม่มีการเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นอนนะครับกับบอลอยู่ที่เอเวอร์ชันอีกครั้งหนึ่งให้มาไวนาดุมไปเสียให้กับวิกเตอร์โมเสสตรงกลางแล้วคืนกลับมา มาโกสอลองโซเล่นสั้นๆง่ายๆที่อาซาให้สวยครับที่โมเสสเติมแล้ว ดิโก้คอสตาจี้เข้ามาเอกโลกองเต้ครับมองไปทางขวาแล้วให้จังหวะนี้แม่ โอ้เกือบไปครับลิเวอร์พูลเอเดอร์สันเก็บได้มาที่กูตินโญ่ ฟิลิเป้กูตินโญ่เลี้ยงจี้ไปอาซิเกต้าวิ่งประคองครับ กูตินโญ่ไปไม่ได้วนกลับมา12 นาทีแรกผ่านไปครับเสมอกันอยู่ 0-0 บอลยังชิงไหวชิงพริบกันอยู่ในแดนกลางครับกูตินโญ่ครับ มองดูเพื่อนแล้วยังไม่จ่ายแล้วสุดช็อกมาอย่างนี้ยิงโอ้โหแม่ไว้นะดุมโอ้ติดบล็อกของเกอร์ดี้เคฮิลหรือเปล่าครับแม่จังหวะทุกช่องมาของโอ้ยิงออกไปเองนะครับแม่ น่าเสียดายครับนี่ครับแม่โอกาส สัดจังหวะแรกของไวนาดุมครับยิงออกไปเองครับ โอ้โหแม่ลิเวอร์พูลได้ทักทายก่อนครับเจ้าบ้านนาทีที่14ครับ ลูกยิงของจอร์จิโนไวนาดุมแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับแม่ ครับ14 นาทีแรกส่งสัญญาณแล้วลิเวอร์พูล เชลซียังไม่เร่งเกมครับยังตามสเต็ปของพวกเขา คือเกมนี้ก็ หวังมาเบียดแย่ง3แต้มสำคัญเลยครับ การเจอกันบิ๊กแมตช์นี้ผู้เล่นที่ จะช่วยใหญ่ลงสามก็ต้องเป็นอาการบาดเจ็บด้วยนะครับอาครับวิกเตอร์โมเสสขึ้นมา กระชากไปโอ้โดนประกบแล้วแหมเอาเจอมาติฟจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้เป็นลูกเตะมุมของเชลซีครับแหม จังหวะสุดท้ายไปโดนเจอมาติฟออกไปครับ ต้องระวังครับแหมดาวิดลุยส์นี่แกลลี่เคฮิลนี่เป็นตัว ชอบมงทำสกอร์กับเชลซีครับ ข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยนะครับนี่เป็นการเจอกันครั้งที่70นะครับในยุคพรีเมียร์ลีกเป็นคู่ที่เจอกันมากที่สุดในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ครับลูกเปิดของเอเดนนาซา โยนมาจังหวะนี้ไม่ถึงใครเลยครับ กับกูตินโญ่ โอ้จังหวะลิเวอร์พูลจะสวนกลับแม่เอเวอริชานช้าครับต้องรอเพื่อนขึ้นมาซาโดมาเน่ speed เร็วครับดูแม่จังหวะ speed ขึ้นมาของมาเน่เอาครับจีดาวิดลุยส์ตามประกบให้มาอย่างนี้แล้วเอเวอริชานมีโอกาสจริงโอ้โหแม่กูตัวยังปิดมุมได้ดีอยู่ครับลิเวอร์พูลโอ้จังหวะโต้กลับเร็วมาของลิเวอร์พูลครับใช้ speed ของซาโดมาเน่แล้วก็ให้ที่เอเวอริชานครับแม่ ยิงเสาแรกครับแม่กูตัวยืนปิดมุมอยู่แล้วครับโอ้โหสองครั้งของลิเวอร์พูลครับแม่ใกล้เคียงเข้ามาเลยครับโอกาสทักทาย ครับกูตินโย จะเปิดลูกเตะมุมครั้งแรกของลิเวอร์พูล เปิดมาตรงกลางประตูครับเป็นตะดุมขึ้นโมงเบียดแยกแล้วกูตัวต้องทุบออกมาก่อนครับ ก็ปล่อยบอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลคอนเต้ก็ดูเครียดๆครับตอนนี้แม่คล่องจับมา คือตอนนี้เป็นบอลที่เจ้าบ้านนี่มาได้อ้าวไม่เข้าใจกันแม่เกือบออกไปครับอลิซานเดอร์อาโนให้ที่มาเน่เอาหนีมาได้แกหิวประกบไม่ดีแล้วเปิดมาอย่างนี้ฟิมิโน โอ้จับบอลล่างกับฟิมิโนแม่มันไปเข้าทางกูตัวพอดีครับโอ้โหเชลซีแม่มีปวดเหมือนกันครับ โอ้มาก็สลองโซเอาวางข้ามฟากมาอาซาพักอกได้คืนกันมาตรงกลางคอซ่าเอาขับแรกกันแล้ว จ่ายมาทางซ้ายไม่เติมครับอาซาแม่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ โอ้แม่โอกาส3ครั้งของลิเวอร์พูลนี่ใกล้เคียงมากแล้วครับ นี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่เจอร์เก้นคล็อปต้องแก้ไขโดยด่วนครับคือโอกาสทำประตูมากแต่ว่า ทำไม่ได้เองนะครับลิเวอร์พูลครับคอซ่าจะพลิกยิงเร็ว เดียนลอฟเซนนี่เตะทิ้งไปเลยครับ คือพวกเขาเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากแต่ว่าจังหวะทำประตูพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังไม่เฉียบคมพอนะครับ แล้วพอทำไม่ได้ก็มักจะโดนลงโทษครับครับวิกเตอร์โมเสส ทางขวา อยากมาโยนครับจะให้ตรงกลางหยอดมาอย่างนี้แล้วคอซ่ามง <laughs> ตรงตัวคารุส ผู้รักษาประตูเป็นคาริอุสครับวันนี้ไม่ใช่ซิโมงมุญโยเล่ขอไปช่วงแรกที่ประกาศรายชื่อผิดไปนะครับ โรดิซาริอุสครับจังหวะนี้เอดิสันวางข้ามมา ข้างหน้ามีเฟมิโนมงนิ่งมากครับอาร์ซิลิเกต้า กองเต้ให้ที่ดาวิดลุยส์มาที่มาร์กอสอลองโซ36 นาทีครับเสมอกันอยู่ 0-0 ลิเวอร์พูลกับเชลซี ครับกองเต้คอซ่าไม่ลงมาล้วงต่ำมากครับคอซ่ามาติสครับเบิ้ลเร็วสวยครับจังหวะนี้มาร์กอสอลองโซจี้เข้าไปก็ขึ้นตัวตาบัดมาเอเดนอาซาจังหวะนี้แม่ไม่ผ่านติดรับเล่นแต่ว่าบอลทางคอซ่าให้มาที่อาซาตีแล้วจังหวะนี้พลิกมาคอซ่ายิงติดเซฟของคาร์ลอสแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโอ้ว่าไงครับจังหวะชุลมุนยังไม่ได้ประตูครับเชลซีโอ้โหครับแม่ ต้องชมสู้เซฟของยูริคาซิอุสครับคาริอุสนะครับแม่ โอ้โหครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่นี่อันตรายครับขึ้นมาของเชลซี ความแข็งแกร่งของเอเดนอาซานะครับ ครับบอลอยู่ที่เปโดแลกกันแรกครับแม่ช่วงท้ายเกมครึ่งแรก เปโด ย้อนกลับมาครับมาติส โอ้โยริสซาริอุสแม่ช่วยป้องกันไม่ให้ลิเวอร์พูลเสียประตูครับครับคอซ่าขึ้นมาเชลซีอาซาโล่งครับจังหวะนี้ยังไม่ยิงตั้งแรกเข้าขวาแล้วยิงติดคาริอุสอีกครั้งหนึ่งโอ้โห โอ้มันเป็นการโชว์ฟอร์ม super save ติดต่อกันครับ โยริสซาริอุสแม่ ทำงานหนักแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนกันบ้างครับตอนแรกเป็นฝั่งของกูตัวตอนนี้เชลซีได้โหมเข้ามาแล้วก็จบครึ่งแรกครับแม่ เสมอกันอยู่0-0ครับแต่ว่าโอกาสลุ้นทำประตูนี่ มีทั้ง2ทีมครับแม่เป็นครึ่งแรกที่ดูสนุกนะครับ นี่กับโอกาสของ ฟิลิปเป้โกติโญ่วันนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับแต่ว่าได้จ่าย จะในช่วงครึ่งแรกนี่ไวนาดุมวิ่งมายิงไม่ตรงกรอบนะครับ จบครึ่งแรกครับแม่ลิเวอร์พูลกับเชลซีครับเสมอกันอยู่0-0เดี๋ยวมีไฮไลท์สำคัญให้ได้ดูแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ key man สำคัญเลยครับกูติโญ่กับเอเดียนาซา เริ่มเกมมานี่เป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสทักทายครับแหมลูกยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ของไวนาดุมคือพอยิงแล้วเจ้าตัวก็เหมือนโดนเบียดด้วยนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับจากเอมริชาร์ด ลูกนี้ถือว่าแม่คนที่ยืนตำแหน่งปิดมุมครับบางทางได้ดีครับแกรี่เคฮิลทำให้ต้องเน้นยิงไปที่เสาแรกซึ่งกูตัวยืนปิดมุมอยู่แล้วครับแล้วก็โอกาสเกือบขึ้นนำของเชลซีครับแม่เซฟของคาร์ดิอุสจังหวะนี้ครับยิงของเอเดนอาซานี่ครับแม่พุ่งไปเซฟที่จริงมีจังหวะซ้ำของ ดิโก้คอสตาด้วยนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ผ่านมือของโคลีครับคาร์ดิอุสจบครึ่งแรกครับที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซีอยู่ที่0-0ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเชลซีเหนือกว่าลิเวอร์พูลเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อในอีก 45 นาทีของครึ่งเวลาหลังครับต้องมาดูว่าทั้งคล็อปแล้วก็คอนเต้เนี่ยจะแก้เกมอย่างไรนะครับ เกมนี้ถ้าใครเสียประตูก่อนนี่กลับมาลำบากแน่นอนนะครับดูจาก ความพิถีพิถันในการเซตบอลขึ้นไปของทางลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีครับครับบอลอยู่ที่โกติโย จะลุยเลยไหมเจ้าบ้านเฟมิโนกับให้มาทางซ้ายเอเวอร์ชานขอแล้วแม่ลงครับเจมส์ซิลเนอร์มีเวลาเปิดอย่างนี้แล้วโอ้โหเกฮิว แม่ไปเคลียร์ได้ครับไม่งั้นถึงมาแน่นอนนี่ครับแม่ จังหวะเซฟ7ครั้งแล้วครับในช่วงครึ่งแรกนี่ครับแม่มีย้อนกลับมาให้ดูครับ เซฟลูกยิงของเอเดนาซา7ครั้งของโยริสซาริอุสครับในช่วงครึ่งแรกอะครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลช่วงเริ่มเกมครึ่งหลัง มาดูเพื่อนกุโยเปิดมาที่เสาแรกขึ้นบกโอ้โหแม่ชนเสาหรือเซฟครับ โอ้โหครบดูครับแม่เจ้าตัวเสียดายครับจะได้อยู่เลยครับลิเวอร์พูลยังไม่ได้ ดูต่อไปครับ ทักทายเลยครับสัญญาณมาแล้ว เปิดเสาแรกอีกครั้งหนึ่งลองจังหวะที่2แล้ว ทุบออกมายังไม่พ้นขีดอันตรายครับดูคอซ่าเตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โหเชลซี แม่บอลิเวอร์พูลขึ้นมาได้ลุ้นก็โอ้ดูจังหวะปะทะกันครับ แกรี่เคฮิลครับ โอ้ยมีการบาดเจ็บแล้วครับครับเชลซีจะ โอ้เปลี่ยนเลยครับแกรี่เคฮิลครับ โอ้จังหวะที่ขึ้นมงแล้วปะทะกันกับติโบโกตัวครับ ก็เป็นการปะทะกันเองนะครับ ครับเชลซีเสียแกรี่เคฮิลไปแล้วครับต้องส่งจอห์นเทอร์รี่ลงมาทำหน้าที่แทนครับแล้วก็นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ FIFA 17 ให้เรามาครับการเตะย้อนคืนกลับมาให้กับลิเวอร์พูลครับเชลซี ก็ปล่อยบอลออกไปครับไปเริ่มกันใหม่ครับ แหม ก็เป็นการ throw บอลแล้วครับ ก็เตะคืนให้ครับฝั่งของเชลซีกลับมาเริ่มกันใหม่ครับในครึ่งหลัง เวลายังเหลืออีกเยอะครับแหมแกรี่เคฮิลนี่เจ็บครับเล่นต่อไม่ไหว เชลซีจะ เป็นอย่างไรครับหลังจากที่เสียแกรี่เคฮิลไปแล้ว จอห์นเทอร์รี่ก็เก่าแต่ว่าความเร็วก็หายไปเยอะนะครับเอาครับเฮนเดอร์สันให้มา ต้องมาดูกับมานี่อย่างนี้กับฟาบิโน่นี่งานเข้าเหมือนกันครับ ครับเจ้าวันนี้ให้มาแล้วโรเบโตฟีบิโน่งัดจริงด้วยขวาโอ้โหกูตัว แต่ยังไม่ผ่านครับแม่วันนี้ประตูทั้งสองคนที่เด่นเหลือเกินครับ ทั้งโยริสคาริอุสแล้วก็ทิโบกุตัวครับ ช่วยกันเซฟครับไม่ให้ทีมของตนเองนี้ต้องเสียประตูครับ โอ้ยมาครับแม่โกดินโยวันนี้เปิดแม่นหลายครั้งแล้วครับเป็นการส่งสัญญาณทักทายเชลซีครับเริ่ม56 นาทีครับ 0-0 เปิดมาที่เสาแรกแล้ว กองเต้เอ้าเคลียร์ไม่ดีครับไวนาดุมจับได้แล้วติดดาวิลุยส์แม่เอเดนาซาให้มาเอาครับเชลซีจะย้อนกลับแล้วมาโกสอลองโซมีความเร็วให้ที่เอเดนาซาครับกระชากไปเองอาซาจี้มาอาลองโซโอ้โหอนุดักได้ครับแม่แล้วจะย้อนคืนครับลิเวอร์พูลไวนาดุมทางขวาเติมแล้วครับอเล็กซานเดอร์อาโนแม่จับบอลลั่นไปครับแต่ว่ายังได้ทุ่มอยู่กับลิเวอร์พูลมีการส่ง
Substitution for Liverpool
สัญญาณเปลี่ยนตัวแล้วครับ
coming off the pitch, number 23,
เอาครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนเอเวอริชานออกไปครับ
Emre Can, to be replaced by
ส่งอดัมลาลาน่าอะไรก็ไปเอามาป่วนครับตอนแรกคาดว่าจะได้ลงแล้วก็เปลี่ยน
number 20, Lallana. Coming onto the pitch,
เชลซีก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ
number 22, Willian.
ส่งวิลเลียนลงมาแทนเปโดโรดริเกสครับเอาแล้วครับแหมเป็นการส่ง ตัวรุกลงมาเสริมครับกับช่วงเวลาที่เหลืออีก30นาทีครับ ครับมาได้ย้อนกลับมาอาโน เปิดติด ติดมาก็สลองโซแล้วผู้ตัดสิน ดูจังหวะสุดท้ายครับว่าอย่างไร บอลไปโดน ถ้าเป็นฟาวล์โอ้บอลไปโดนแขนของทางด้านมาโกสลองโซครับลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกจากโอ้อันตรายครับเกตนี้ บอลไปโดนแขนของมาโกสลองโซครับเมื่อสักครู่อาร์ครับ เป็นแฮนด์บอลนะครับ โอริโย รวบรวมสมาธิให้ดีครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินฉีดสเปรย์ก่อนครับ61นาทีครับตอนนี้ เวลาที่เหลือนี่ประตูก็เกิดขึ้นได้นะครับ เอาครับ ให้สัญญาณโคติโยเปิดมาเสาแรกแล้วขึ้นมงแม่ติดดาวิดลุยส์แล้ว ปล่อยบอลออกไปครับได้เล่นต่อครับลิเวอร์พูล
Substitution for Liverpool
มีการเปลี่ยนตัว ครับ
coming off the pitch.
ของเป็นฝั่งของทางด้าน
Number 5,
ลิเวอร์พูลครับ
Georginio Wijnaldum, coming onto the pitch.
ส่งลูคัสเลว่าลงมาแทน
Number 21,
ไวนาดุมครับ เอาอะไรครับเป็นการส่งมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งลาลาน่าแล้วก็ ลูคัสเลว่าลงมาครับฝั่งของลิเวอร์พูล เชลซีนี่เปลี่ยนไป1คนครับแหมเปลี่ยนไป2คนครับตอนแรกเป็นตามแท็กติกครับก็คือการิคาฮิลที่บาดเจ็บไปครับส่งจอห์นโทรี่ลงมา แล้วก็อีก1คนครับที่มาแทนเปโดรโรดริเกสก็คือวิลเลียนนะครับ อากามาเน่ทุ่มกลับมาที่อาโนอเล็กซานเดอร์อาโน ไปได้ด้วยครับเราหยอดมาอย่างนี้ขึ้นบงโอ้โห super save ครับโอ้ยังไม่ผ่านครับติโบกุตัว โอ้คิดว่าหายเลยครับจังหวะนี้เชลซีคือหยอดมานี่ขยับแล้วครับฟิมิโน่แล้วก็ตัดหน้า ดาวิดลุยส์ไปแต่ยังไม่ผ่านคนนี้ครับ โอ้โห แม่ประตูของทั้งสองทีมวันนี้ครับโดดเด่นเหลือเกินครับ ทั้งกูตัวแล้วก็ ปาริอุสครับครับลูกเปิดของกูติโยเปิดมาอย่างนี้เกี่ยวได้แล้วมาติฟกระดกให้ยิงโอ้โหลาลาน่า นี่ครับโอกาสลิเวอร์พูลมากกว่าแล้วแต่ว่าโอ้ยิงไม่ดีเองครับ โอ้บิดออกไปเยอะครับแม่อดัมลาลาน่าโอ้เจ้าตัวก็เสียดายครับ โอ้แม่โอกาสลิเวอร์พูลมากขึ้นครับครึ่งหลัง65นาทีครับยัง 0-0 ครับ เริ่มกำไรครับแม่ลองโซ่ให้มาอาซาพักบอล อย่างไม่ออกครับแม่วันนี้เล่นได้ดีครับอเล็กซานเดอร์อาโน มาเน่ ซาดิโอมาเน่ย้อนกลับมาครับ เดียนลอฟเลน68นาทีครับยัง 0-0 คู่นี้ อาโนมาตรงกลางเฟมิโนอาคาลิพูได้ใจแล้วจ่ายมาอย่างนี้แม่ลาลาด้าเติมมาอย่างดีครับที่มีจอห์นเทอรี่ วิ่งประกบไว้ครับ อาซา เชลซีวันนี้ยังขึ้นมาไม่ได้ครับโดนลิเวอร์พูลบุกอยู่นานครับเกือบร่วม20นาทีนะครับหยอดมาให้ วิลเลียนเก็บไปได้ครับลิเวอร์พูลลุยต่อบูดิโย โคทินโยไปที่ลาลาน่าครับให้มาตรงกลางลูคัสเซว่าวางข้ามฟากมาขึ้นโมงย้อนกลับมาแม่ไม่ถึงฟิมิโน ครับลาลาน่าให้ที่เจมส์ฟิมิเนอร์อย่างได้ครับลิเวอร์พูลแอเดอร์สัน โอ้ยมองดูเพื่อนแม่แน่นไปหมดครับเชลซีลูคัสเซว่าจ่ายไปทางขวาแล้วเติมมาอาโนหลอกมาแล้วหยอดจากนี้ <laughs> ทิตามิลุยส์แม่มงเกลียลิเวอร์พูลต้องการประตูครับแต่ว่าต้องระวังลูกย้อนของเชลซีด้วยครับมาดิโก้คอซ่า ดิโก้คอซ่าเดี๋ยวรับเล่นทำได้ดีครับ
Substitution for Liverpool
ต้องแต่ออกไป ก่อนแล้วก็
coming off the pitch, number 11,
เปลี่ยนตัวครับโรเบโตฟิมิโนออกครับมันจะเป็นทางด้าน
Roberto Firmino, to be replaced by
ดาเนียลเซริตลงมาแทนครับเอาครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนครบแล้ว 3ตัวผู้เล่นครับ
number 15, Thiago Silva.
ฝั่งเชล ซีเก็บเอโกกองเต้ไว้
Substitution for Chelsea coming off the pitch,
ครับ แล้วก็ส่งเจสฟาเบกัส
number 7,
ดูครับต้องการที่จะ
Kanté.
ใช้ความแม่นยำในการบอมเข้าไปครับ
Coming onto the pitch,
เชสฟาเบกัสนี่เป็นผู้เล่นที่มี
number 4, Cesc Fabregas.
ประสิทธิภาพในการจ่ายบอลสูงมากนะครับครับ วิกเตอร์โมเสสเชลซีได้ลุยขึ้นมาบ้าง วิลเลียนเติมโมเสสเปิดโอ้ยเปิดยังไงครับแม่ออกไปเยอะครับ ไม่ได้ลุ้นครับ เข้าสู่ช่วง 11 นาทีสุดท้ายของเกมแล้วนะครับคู่นี้ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับแต่ว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ ผัดกันรุกรับแล้วก็ ต้องชมกันวันนี้แม่ ประตูของทั้งสองทีมครับทั้งคารุสแล้วก็ ทางด้านติโบกุตัวกับบอลที่มาติฟวางยาวขึ้นมา เน้นบอมแล้วครับลิเวอร์พูลมาเน่ไม่ถึงเก็บได้เลยครับอลองโซ มาโกสอลองโซไปที่อาซา ตรงกลางมีคอซ่าดึงไปทางซ้ายโอ้เลี้ยงช้าครับคอซ่าแม่เกือบเสียแม่ดับเบิลจากได้อะครับ คอซ่า คือกลับมาจอห์นเทอรี่ ให้มา คอซ่า เนมยามาติส ยังแก้ไขได้ครับมาติสบางข้ามฟากมา วิลเลียนมงย้อนกลับมาเอาครับจังหวะนี้วิลเลียนสปีดแล้วเปิดเร็วทันทีขึ้นพองแม่ไม่ถึงโอ้โหอาโนวันนี้ นิ่งจริงๆครับแม่อเล็กซานเดอร์อาโน กับซาดิโอมาเน่ลิเวอร์พูลจะ ลุยขึ้นมาบ้างครับช่วง5นาทีสุดท้ายสริตแรงยังดีอยู่ ยกหลอกใครกับมาเน่ไปที่สริต
Anfield, please give a round of applause for today's
ล้ำ หน้าหรือว่าไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้แม่ผู้ตัดสินยกธง
man of the match,
ตอนแรกเราดูก็ว่าจะเล่นในตำแหน่งที่ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำหน้าเลยครับอลองโซ
number 10, Coutinho.
โอ้โหไปสไลด์หลักอย่างนี้ก็เป็นบอลลิเวอร์พูลได้ครับ เลียไม่ดีครับมาโกสอลองโซแล้วมาเน่ไปทุ่มเองเลยครับจะเอาประตูให้ได้ครับลิเวอร์พูล แล้วก็มาอาโนตอกส้นออกไปแล้วครับแม่ เป็นฝั่งเชลซี ได้คืน อีก1นาทีเศษๆครับยังไม่รวมทดเวลา เปิดข้ามฟากมา
The referee has indicated there will be a minimum of
ไหลครับจังหวะนี้สปีด เอ้าเป็นดีครับอาซามาอย่างนี้แล้วกระชากไปเองโดน
4 minutes
รูป 3โอ้โหไปเล่นยากครับอาซาแม่
added time.
ทด4นาทีครับรับเล่น คือกลับมามาติฟ ลูคัส ไม่เล่นยากครับพยายามค่อยๆถ่ายบอลไปจะหมดเวลาแล้วนะครับคู่นี้ วางยาวมาครับจังหวะนี้แล้วถึงด้วยครับมาเน่มาแบบนี้โอ้โหจอห์นเทอรี่วันนี้แข็งแกร่งครับ แล้วก็ จบเกมครับที่แอนฟิลด์ครับ การจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีครับก็ เสมอกันไปครับ0-0ครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับคู่นี้ครับก็แบ่งแต้มกันไปเลยครับเมื่อทำประตูกันไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์สำคัญของทั้งเกมกับคู่นี้ครับลิเวอร์พูลกับเชลซี แต่ว่าโอกาสมากมายนี่ก็ยิงแล้วครับกองหน้าทั้งฝั่งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลแต่ว่ามันไม่ผ่านมือประตูครับ ต้องยกให้ทั้งสองคนนะครับวันนี้ ติโบกุตัวกับโดริสซาริอุสครับนี่ครับโอกาสยิงของเอมเบริชานก็ติดติโบกุตัวครับ คือยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ กุนซือทั้งสองทีมก็แก้เกมนะครับมันก็ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับในโอกาสของเอเดนาซาครับยิงไปติดโจลิสซารุสต้อง คือบอลมันจะฮุก เรียดเข้าอยู่แล้วครับแต่ว่ามันเนี่ยยังไปติดเซฟครับลูกยิงของเฟมิโน่ครับก็เสาแรกก็เป็นกูทัวที่เซฟอีกแล้วครับ คือล้มตัวเร็วครับแน่ดูครับแม่จังหวะมือป้องบอลไว้ครับไม่ให้ลอดผ่านช่วงตัวไปครับ แล้วก็โอกาส โขกของฟิมิโน่อีกครั้งหนึ่งครับก็ยังไม่ผ่านคนนี้ครับโอ้โห แม่ ลิเวอร์พูลก็โอกาสใกล้เคียงมากกว่าเชลซีครับในช่วงครึ่งหลังแต่พวกเขาก็ยังทำไม่ได้ต้องชมคนนี้เลยครับ แล้วก็ลูกยิงของอดัมลาลาน่าครับโอกาสมากกว่าอย่างชัดเจนครับ นะครับแม่เกมนี้ก็ดูจะไม่ยุติธรรมสำหรับเยอร์เกนคล็อปสักเท่าไหร่ครับก็จบเกมครับลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซีไป0-0ครับนี่คือการจำลองแมตช์การแข่งขันนะครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านเกม FIFA 17 ครับเพื่อนๆที่รับชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับผมก็จะทำคลิปฝึกพากย์ไปเรื่อยครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้มาครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ 100,000 Subscriber ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆในทุกๆวันครับผมสวัสดีครับ